เราไม่อยากเห็นทหารผ่านศึกไปคุ้ยขยะ เราไม่อยากเห็นทหารผ่านศึก ไร้ผู้เหลียวแลป่วย นะครับไข้ไม่มีคนดูแล นักรบในอดีตเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปลายๆนะครับประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บุคคลเหล่านี้นะครับณปัจจุบันเขากลายเป็นผู้ยากไร้มากขึ้น นะครับมากขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นคนอนาถาเลยนะครับเราไม่อยากเห็นทหารผ่านศึก นอนข้างถนน อย่างที่สื่อมวลชนทราบกันดีใช่ไหมครับ เราไม่อยากเห็นทหารผ่านศึกไปคุ้ยขยะ เราไม่อยากเห็นทหารผ่านศึก ไร้ผู้เหลียวแลป่วย นะครับไข้ไม่มีคนดูแล นะครับ ในส่วนขององค์กร ที่มีสิทธิให้กับพวกเรานะครับอันน้อยนิดถามว่าเกิดประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์ครับ แต่มันไม่ควบคุมนะครับในเรื่องของการดำรงชีวิต นะครับที่ให้พวกเขาอยู่ได้ในสังคมณปัจจุบัน สังคมปัจจุบันคนที่มีเกียรติจริงๆคือคนที่มีกินนะครับ คนที่มีกินนะครับย้ำเลย ในการมีกินของพวกเราเนี่ยคือไม่ต้องรวยก็ได้ แต่เขาสามารถที่มีเงินใช้จ่าย นะครับในแต่ละเดือนได้ดูแลครอบครัวได้ นะครับอันนี้คือเหตุผลหลักนะที่เรามายื่นหนังสือวันนี้นะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรา นะครับ ผมขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ทุกวันนี้ก็คือ เงินค่าครองชีพระยะสั้นหรือที่พี่น้องทหารเรียกว่าเงินค่ารถ ทางรัฐบาลจัดให้ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อหนึ่งปี เงื่อนไขในการเบิก ต้องออกไปเบิกนอกภูมิลำเนาของตัวเองเช่นอยู่จังหวัดกรุงเทพต้องไปเบิกที่ชลบุรีหรือระยองก็อาจจะได้สามร้อย ห้าร้อย น้อยมากที่จะได้พันหนึ่งอย่างผมนี่ตั้งแต่มีสวัสดิการตัวนี้มานับสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยได้เบิกตัวนี้เลย เดี๋ยวอีกหลายพันหลายหมื่นคนก็ไม่ได้เบิกขอบคุณครับรัฐบาลที่จัดให้ถือว่าเป็นพระคุณแต่ผมถือว่าประโยชน์เหล่านี้ ยังไม่ตรงเป้าหมาย ประการต่อมาค่ารักษาพยาบาล ทางรัฐบาลจัดให้ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งทหารผ่านศึกหนึ่งครอบครัว มีลูกห้าคนสามคนยังไงก็ช่าง สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งปีเท่านั้น ปัญหาที่พวกเราพบก็คือ อย่างผมอายุหกสิบห้าปี อดีตเป็นทหารรบอยู่ชายแดนตลอดการได้เมียจะไปขอจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องยากมาก เมียป่วยแทบตายไปเบิกค่ารักษาพยาบาล สามพัน มันบอกเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่อยู่ในเงื่อนไขเบิกไม่ได้ ลูกคลอดเกิดมาเป็นลูกของแม่เขาไม่ใช่ลูกของพ่อก็เบิกไม่ได้